วันนี้เป็นวันพระใหญ่ เข้าพรรษามา1 เดือนพอดีแล้วก็เป็นวันพระที่สี่ ที่พวกเรา ถ้าหากว่าผู้ใด ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานว่าจะรักษาอุโบสถทุกวันพระ นี่ก็เป็นวันพระที่สี่ แล้วก็อีกยังแปด วันพระ เพราะว่า3 เดือน4 3 12 4 3 12แปลว่า10มีอยู่12 วัน ที่พวกเราจะรักษาศีล เพราะนั้นพวกเรา4 เดือนเนี่ย ใครตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตตั้งใจอะไรเอาไว้ ข้าพเจ้าจะงดบุหรี่ข้าพเจ้าจะงดเหล้าข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันข้าพเจ้าจะใส่บาตรทุกวันพระ ข้าพเจ้าจะรักษาศีล ห้ารักษาศีลอุโบสถ ที่พวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ ในก่อนเข้าพรรษาอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน เมื่อเราขาดตกบกพร่องไปว่าโกหกตัวเอง โกหกตัวเองไม่ดี ขนาดตัวเองยังกล้าโกหกตัวเอง จะไม่กล้าโกหกคนอื่นได้อย่างไร เพราะนั้นอย่าให้โกหกตัวเองต้องมีความสัตย์จริง คนที่มีความสัตย์ความจริงในจิตในใจแล้วอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใด แต่ขนาดตัวเองยังเคารพตัวเอง ต้องคนอื่นก็ต้องเคารพต้องเชื่อมั่นในตนเอง แต่ถ้าว่าตัวเองก็ยังไม่เชื่อมั่นในตัวเองยังไม่เคารพตัวเองยังโกหกตัวเอง อยากจะให้คนอื่นเคารพ นับถือเลื่อมใสเราได้อย่างไง ขนาดตัวเองก็ยัง ไม่เป็นตัวของตัวเองยังโกหกตัวเองอยู่ตลอด เพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ต้อง มองตนเองนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน โอปนยิโกให้มองตนเอง พยายามปรับปรุง กายวาจาใจของเราให้เป็นคนดีสรุปแล้วนะ ถ้าต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทาเย
สาธุ
ดูหลวงพ่อจะมีอะไรพูดให้ฟังนิดหน่อยนะวันนี้คณะสัตยาญาติโยม ถ้าไม่มีอะไรพูดให้ฟังจะเลยลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมมาวัด ก็มาไม่ได้ฟังอะไรเลยก็คงจะขาดตกบกพร่องไปส่วนหนึ่งเหมือนกัน เมื่อเข้ามาสู่วัดวาศาสนาก็ควรจะได้ยินเสียงครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท่านพูดเรื่องอะไรให้ฟังบ้าง พวกเราเข้ามาก็เพื่อเรียนรู้เพื่อการศึกษา ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง หลวงพ่ออยากจะเท้าความให้กับคณะทาญาติโยมลูกหลานเมื่อวันที่27ที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันที่29นะ วันที่27หลวงพ่อกับคณะสงฆ์วัด หลายๆวัด ครูบาอาจารย์ได้ร่วมกันไปกราบคารวะหลวงปู่ลีกุศลทโลที่วัดผาแดงจากนั้นก็ได้ไปกราบ คารวะหลวงปู่เพ็ง วัดถ้ำกองเพนและจากนั้นก็ได้ขึ้นไปกราบเจดีย์หลวงปู่ขาว พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวที่เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ จากนั้นก็ได้แยกย้ายกันกลับ วัด หลวงปู่ลีกุศลทโลเนี่ยท่านบวช เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาของเราเป็นพี่ชายใหญ่ของหลวงพ่อนะหลวงปู่บุญมีเป็นผู้มีอายุพรรษามากกว่าหลวงปู่ลี หลวงปู่ลีเนี่ยเป็นน้อง ถ้าจะเรียงลำดับเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาที่จำพรรษา กับองค์หลวงตาที่วัดป่าบ้านตาดเนี่ย หลวงพ่อเนี่ยเป็นองค์ที่สามนะคณะทาญาติโยมลูกหลาน หลวงปู่บุญมีเป็นองค์ที่หนึ่ง ที่มีอายุพรรษาและก็หลวงปู่ลีเป็นองค์ที่สอง หลวงพ่อเนี่ยมองดูเป็นองค์ที่สามก็ยัง ที่อยู่กับองค์หลวงตา นี่แหละหลวงปู่ลีท่านบวชในงานศพของหลวงปู่มั่น ในขณะที่หลวงปู่มั่น ท่านมรณภาพปี 2492 แล้วก็ เดือนพฤศจิกานะ พอเดือนกุมภา 2493 หลวงปู่ลีก็เป็นตะพะขาว เป็นตะพะขาว ไปในงาน ไปช่วยงาน จากนั้นหลวงปู่ลียังได้เข้าไป แย่งเขายกศพหลวงปู่มั่น ลงมาจากศาลามาเพื่อจะ ประชุมเพลิงที่เมน หลวงปู่ลียังแย่งเขาเป็นตะปะขาวไปแย่งเขาอยู่นะ เขาก็ยังบอกว่าเอ๊ะตาปะขาวทำไมมายุ่งทำไม ตาปะขาวเขาบอกว่าตาปะขาวก็จะได้บุญเหมือนกันนะ หลวงปู่ลีว่านะ จากนั้นท่านก็ได้บวชในงานศพของหลวงปู่มั่นกับท่านเจ้าคุณธรรมเจดี วัดโพธิสมภรเป็นพระอุปัชฌายะของท่านจากนั้นท่านก็ได้ติดตาม องค์หลวงตามหาบัว แต่ส่วนหลวงปู่เพ่งท่าน หลวงปู่เพ่งถ้ำกองเพลเนี่ย เป็นเนนน้อยของหลวงปู่มั่นเป็นเนนของหลวงปู่มั่น เป็นเนนอยู่4 ปีอยู่ที่บ้านหนองผือนาใน พอครบพระ ท่านก็ออกมาบวชส่งหลวงปู่เพ่งมาบวชที่วัดสุทธาวาสจังหวัดสกลนครวัดสุทธาวาสคือเจ้าคณะจังหวัด อยู่ที่สกลนครท่านหลวงปู่มหาทองสุขเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกัน แล้วก็หลวงปู่เพ่งก็มาบวชอยู่ที่นั่นมาบวชอยู่ที่วัดสุทธาวาสที่องค์หลวงปู่มั่น มามรณภาพที่ประชุมเพลิงหลวงปู่มั่นนั่นแหละมาบวชที่นั่นแหละหลวงปู่เพ่ง พอออกพรรษาพอครบพระเนี่ยหลวงปู่มั่นก็ให้มาบวช นำพระนำมาบวชหลวงปู่เพ่งมาบวช พอบวชเข้าไปแล้วก็เนี่ยเดินเข้าไปก็ไปสวนทางกันก็หามหลวงปู่มั่นออกมาจากบ้านหนองผือนาในหลวงปู่มั่นอาการป่วยฮะ แปลว่าหลวงปู่เพ่งเนี่ยบวชก่อนหลวงปู่ลีฮะ หลวงปู่ลีท่านหลวงปู่เพ่งบวชเดือนพฤศจิกา92นะ แต่หลวงปู่เพ่งหลวงปู่ลีเนี่ยบวช93ฮะ นี่แหละครูบาอาจารย์ แล้วก็ หลวงปู่บุญมีหลวงปู่บุญมีบวชก่อนสององค์เนี่ย บวชก่อนหลวงปู่เพ่งบวชก่อนหลวงปู่ลี แต่อายุหลวงปู่ลีเนี่ยมากกว่านะเพราะท่านมีครอบครัวและท่านจึงไปบวช เดี๋ยวนี้อายุหลวงปู่ลี93แล้วนะศรัทธาญาติโยมอายุ93ปี แต่หลวงปู่บุญมีเนี่ย88 89แต่หลวงปู่เพ่งเนี่ย86ฮะหลวงพ่อถามเมื่อวานวันก่อน อายุมากทั้งสามท่านน่ะ เนี่ยก็คือ ครูบาอาจารย์ที่พวกเราไปเคารพ กราบไหว้สักการะนะ อันนี้เราเล่าให้ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เพื่อได้เรียนรู้ได้ฟัง นี่แหละอันนี้ก็คือเราไปกราบคารวะ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง พอช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยครูบาอาจารย์จะถือกันละทางว่า เราไม่ไปถ้าเรายังพอไปได้อยู่ สุขภาพยังน้อยหนุ่มอยู่ถ้าเราไม่ไปก็ลงหัวแข็ง ไม่ยอมกราบใครไม่มีครูบาอาจารย์ เพราะนั้นท่านจึงถือว่าครูบาอาจารย์เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญเราต้องไปนอบน้อมคารวะ กราบไหว้ท่านมุดน้ำดำหัว เหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าว่าใหญ่ขึ้นมา กราบพ่อกราบแม่ก็ไม่ลงกราบปู่ย่าตายายก็ไม่ลง กราบใครก็ไม่ลงเพราะว่าเด็ก หัวดื้อหัวแข็ง คนนั้น ไม่เป็นที่ยอมรับของ วงศาคณาญาติเพราะเหตุไรเพราะไม่รู้จักสัมมาคารวะ นี่แหละ พระกรรมฐานก็อย่างนั้นเหมือนกัน เพราะนั้น ครูบาอาจารย์ตั้งแต่องค์หลวงตา หลวงพ่ออยู่ที่วัดป่าบ้านตาดพอเทศกาลเข้าพรรษาหลวงพ่อก็จะจัดผ้าอาบน้ำ ดอกไม้ไม้สีฟัน เพื่อไป คารวะครูบาอาจารย์ท่านก็ไปหลวงปู่เทศหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ขาวหลวงปู่คำดี ที่เป็นมีที่มีอายุพรรษามากกว่าท่านท่านก็ไปแล้วก็ ท่านประนมมือแล้วก็ ถวายเครื่องสักการะ ในครูบาอาจารย์ นี่แหละพระกรรมฐาน เป็นอย่างนั้นนะคณะทาญาติโยมลูกหลานแต่มาถึงหลวงพ่อกันเนี่ยนะ ไปคารวะครูบาอาจารย์ ตลอดเสมอมา แต่ปีนี้หลวงพ่อก็ได้ประกาศแล้วนะลูกหลานเนี่ย หลวงพ่ออายุ70กว่าแล้วไปที่ไหนลำบากขึ้นเรื่อยๆปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายเสียแล้วก็มั้งที่อาจจะไม่ได้พาไปลูกศิษย์ลูกหาไปกราบคารวะครูบาอาจารย์ แต่ที่ยังไงก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาไป กราบคารวะครูบาอาจารย์แทนกันแล้วกัน ที่ไปพูดให้หลวงปู่ทุย หลวงปู่ทุยดงสีชมพูหลวงปู่ทุยบอกว่า ถ้า น้องอินไม่มาเดี๋ยว ท่านจะมาเองทำไมงั้นท่านจะมาเยี่ยมเองครับผม พอท่านดูแล้ว ร่างกายของท่านตัวเล็กๆแข็งแรงนะหลวงปู่นะแต่หลวงพ่อเนี่ยโคงเคง คงจะอีกไม่นานแหละคงจะหยุดจอดลูกหลานเลย นี่แหละร่างกายสังขารมันเป็นอย่างนี้แหละต้องรู้จัก ร่างกายของเราเราจะอยู่ไปนานสักเท่าไหร่ เพราะนั้นให้พวกเราคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ พูดทางนี้ทางนั้นไม่ใช่แต่หลวงพ่ออินคนองค์เดียวนะแก่นะ พวกเราทุกคนก็แก่เหมือนกันนั่นแหละ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้ประกอบคุณงามความดีอย่างวันนี้แหละที่วันพระวันศีล วันที่มันว่างจากการจากงานเอามาตักบาตรทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีล เอาบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจ ร่างกายสังขารเนี่ยเราทำมาหาเลี้ยงชีพอันนั้นเราก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง เราจะมัวแต่การทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้แสวงหาบุญกุศล เลี้ยงชีพ หาเงินหาได้ขนาดไหนร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็เถอะนะ ถึงจะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีก็เถอะนะ พอได้มาแล้วก็จะทำยังไง มาเลี้ยงร่างกาย มาเนี่ย พอได้ปัจจัยสี่มาได้เงินมาแล้วก็ซื้ออาหารอย่างดีมาเลี้ยง แล้วก็ผ้านุ่งห่มอย่างดี ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บอย่างดี ที่พักพาอาศัยบ้านหรูหราโออาอย่างดี ถึงจะอย่างดีอย่างขนาดไหนก็เถอะ ทำให้ร่างกายของเราอยู่ แต่ร่างกายพออยู่ไปนานๆเข้าอายุ60 70 80เข้าไปแล้ว เดี๋ยวก็เห็นผมขาวเดี๋ยวก็เห็นตาฝ้าฟางเดี๋ยวก็เห็นหูตึงเดี๋ยวก็เห็นหนัง เหี่ยวเดี๋ยวก็หลังค่อมเข้าไปเรื่อยๆผลที่สุดก็ไปนอนอยู่ในเตียงอยู่ในบ้านหรูๆนั่นน่ะมีลืมตาขยับเขยื้อนตัวเองก็ไม่ได้ ผลที่สุดก็ตาย นี่แหละเลี้ยงร่างกายเลี้ยงถึงจะเลี้ยง ขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะมันมีจุดจบของมันนะลูกหลานนะ เพราะนั้นเลี้ยงพอประมาณจากนั้นก็พามันพาร่างกาย ไปประกอบคุณงามความดีไปสร้างบุญสร้างกุศลไปไหว้พระสวดมนต์ไปนั่งภาวนาไปปฏิบัติธรรม นี่แหละ อันนี้ก็คือในหลักของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านว่าให้เอาอาหารเข้าสู่จิตใจ คือเอาบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ ใจเนี่ยเป็นนามธรรมที่เราก็ทำลงไปนะพอทำถูก ทำในทางที่ถูกต้องทำในทางที่เป็นธรรม ใจของเราก็จะได้รับความสงบร่มเย็นเป็นสุข ชุ่มชื่น ขึ้นมาในจิตในใจของพวกเรา เราระลึกถึงเมื่อไหร่เราก็สบายใจนี่แหละบุญกุศลเข้าสู่ใจของเรา เพราะนั้นให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะอย่าตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไปการแสวงหาทรัพย์ภายนอก ก็ควรจะแสวงหา แต่คิดว่าอันนี้แหละถูกต้องที่สุดดีที่สุดแล้วไม่ใช่นะ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วไม่ใช่ มันต้องแสวงหา ธรรมเข้าสู่จิตใจอีก ต้องแสวงหาบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจอีกมันจึงจะถูกนะ เพราะว่าในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อยกแล้วยกอีก ให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานฝั่งตายแล้วไม่สูญนะ ตายแล้วเกิดอีกแน่นอนเพราะเหตุไร เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปพิสูจน์ดูแล้ว เป็นท่านไปทดลอง ไปพิสูจน์ ตั้ง6 ปี แล้วก็จากนั้นมา เมื่อท่านได้พิสูจน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นท่านก็นำมาบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนวิธีการพิสูจน์ อยากจะรู้ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูญต้อง พิสูจน์อย่างนี้นะเพราะท่านพิสูจน์มาก่อนแล้ว เหมือนกับท่าน ปลูกต้นไม้ปลูกข้าวเนี่ยปลูกมันสำปะหลังอย่างนี้ ผู้ที่ปลูกก่อนกับลองผิดลองถูกลองถูกลองผิดจนรู้จักทาง วิธีปลูกทำยังไงจึงจะได้ผลดี เก็บง่ายได้ผลง่ายได้ผลสมบูรณ์กว่า นี่แหละอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าท่านไปทดสอบทดลองโดยพระองค์เอง เป็นเวลาถึง6 ปี จากนั้นพระองค์ก็ได้สูตรสำเร็จ ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคลนต้นโพในวันเดือน6 เพ็ญ จากนั้นพระองค์ก็ได้นำพระธรรมคำสอน ออกมาประกาศเผยแผ่ให้กับ พระสาวกทั้งหลาย มีอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสัมมเนรภิกษุณีในยุคสมัยนั้น พระสงฆ์ทั้งหลายก็ได้ศึกษาแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ ก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วหน้าว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นของจริง พิสูจน์ได้จริง จากนั้นพระสงฆ์ทั้งหลายก็ได้นำพระธรรมคำสอนประกาศเผยแผ่ออกมาเรื่อยๆตั้งแต่พ.ศ. 1จนถึงปีนี้ 2558 2,000 กว่าปี ท่านก็แนะนำสั่งสอนทีนี้มาถึงยุคพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราอย่างหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศหลวงตามหาบัวครูบาอาจารย์อย่างที่พวกเรารักเคารพนับถือเลื่อมใส ท่านก็บวชเข้ามากับเป็นพระเล็กเป็นพระน้อยพระหนุ่มอย่างพวกเราท่านทั้งหลายอย่างครูบาทั้งหลายเนี่ยนะ จากนั้นท่านก็ภาวนา ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนอย่างไร ท่านก็ปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน อย่างพระพุทธเจ้าท่านว่าการที่จะอยากจะรู้จากว่าตายแล้วเกิดและตายแล้วสูญ เราตถาคตเนี่ยเรานั่งอยู่ที่เราตถาคตนั่งอยู่ที่โคลนต้นโพ ในวันเดือนหกเพ็ญตอนหัวค่ำจากนั้นเรากำหนดลมหายใจเรานั่งขัดสมาธิอย่างพระประธานองค์ดำของเราเนี่ยนั่งจากนี้แหละพระพุทธเจ้านั่งที่โคลนต้นโพนะ จากนั้นท่านก็กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออก จากนั้นใจของพระองค์พระทัยของพระองค์ความรู้สึกนึกคิดของพระองค์รวมเป็นหนึ่งเดียว รวมสงบนิ่ง พอจิตใจรวมสงบนิ่งเท่านั้นแหละ เกิดความรู้พิเศษขึ้นมาเรียกว่า เกิดฌานเกิดญาณทัศนะเกิดฌานขึ้นมาเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณลำลึกชาติหนหลังได้ นี่แหละ เมื่อพระพุทธองค์ได้ ตรัสรู้ ตอนหัวค่ำอย่างนี้พอถึงเที่ยงคืนจุตูปปาตญาณ พอจวนสว่างอาสวัคยญาณ นี่แหละอันนี้แหละคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้ในวันเดือนหกเพ็ญนั้น จากนั้นท่านก็ได้นำพระธรรม นำความรู้สึก ที่พระองค์ได้ปฏิบัติมาแล้วนั้น มาแนะนำสั่งสอนพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมเป็นทอดๆกันมาจนมาถึงหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่หลวงครูบาอาจารย์ของพวกเรา ท่านก็สอนกันมาจากนั้นครูบาอาจารย์ของพวกเราก็นั่งภาวนาปฏิบัติ เดินธุดงค์เข้าไปในป่าดงพงไพ่เห็นไหมหลวงปู่มั่น ท่านมาธุดงค์ท่านอยู่เมืองอุบลนั่นนะ มาอยู่ น้ำตกยุงทองของเรามาอยู่บ้านผือ บ้านค้อนาลาย หลวงปู่มั่นเดินย่ำมาถึงถิ่นนี้ดูสิท่านเดินธุดงค์เข้าป่าดงพงไพ่เมื่อ 70-80 ปีให้หลังนะไม่ใช่ธรรมดานะคณะทาญาติโยมลูกหลาน นี่แหละท่านเสี่ยงล้มเสี่ยงตายสมัยนั้นไข้มาลาเรียมากมายขนาดไหนไข้ลากสาดไข้อะไรต่อมีอะไรอยู่ในป่าดงพงไพ่ สรุปแล้วก็คือครูบาอาจารย์ในรุ่นนั้นเดนตายทีเดียว ไม่มีหยุกไม่มียาอีกต่างหาก ท่านมีแต่ใช้ธรรมโอสถของท่านรักษา ตัวของท่านเองจากนั้นท่านก็นะ ได้ภาวนาตามภูผาป่าไม้ตามถ้ำตาม เงื่อมผาต่างๆคือทดสอบทดลองอย่างที่พระพุทธเจ้าได้นำสั่งสอน นั่งขัดสมาธิอย่างไร กำหนดอย่างไร นี่แหละท่านก็ต่างองค์ก็ต้อง ยอมรับกัน หลวงพ่อเข้ามาถึง หลวงพ่อจะเป็นสุดท้ายปลายแดนก็ยังได้ครบยังได้พบ ครูบาอาจารย์เกือบทุกองค์ หลวงปู่เทศหลวงพ่อเคยเข้าไปกราบคารวะท่านเคยว่าไปอยู่ในวัดของท่าน หลวงปู่ขาวหลวงพ่อเคยไปอยู่หลวงปู่ฟั่นหลวงพ่อเคยไปอยู่ องค์กับองค์ท่าน ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวไม่ต้องพูดถึงหลวงปู่ล่า ครูบาอาจารย์ในยุคนั้นสมัยนั้นแปลว่ามากมายทีเดียวต่างองค์ก็ต่างยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่นอน เพราะเหตุไรเพราะท่านพิสูจน์ด้วยพระองค์เองด้วยท่านเอง อยากจะรู้นั่งขัดสมาธินะนั่งสมาธิ นั่งสมาธิแต่หลวงปู่มั่นบอกว่า ถ้ากำหนดลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกนะ มันสั้นเกินไปมันเผลอได้ง่ายมันลืมได้ง่าย มันหลงลืมได้ง่ายสำทับกับพุทโธก็อีกนะ เพราะเราจะยังไงเราก็พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว หายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธพุทโธพุทโธนะเอาอย่างนี้นะเอาจริงจังนะมันจะไม่ใช่ว่านั่งประเดี๋ยวประดาบลอบแปลบไม่ได้นะนั่งให้นานๆนะ เอามันเจ็บมันปวดแข้งปวดขาเรานั่งอย่างอื่นเรายังนั่งได้ แต่นี่เรานั่งภาวนาเนี่ยพอมันเจ็บปวดแล้วจะหยุดได้ยังไงเอาต้องสู้นะ ต้องนั่งนานๆกำหนดลมนะอย่าให้มันเผลอไปที่อื่นนะให้กำหนดอยู่ที่ปลายจมูกนะ หายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธเอาอยู่ตรงนั้นละ ถ้ามันเผลอเราดึงกลับคืนมาอีกบังคับให้มันอยู่ตรงนั้น นี่แหละครูบาอาจารย์ท่านแนะนำบอกกล่าวจากนั้นใจของท่านก็รวมสงบลงเป็นหนึ่งพอจิตใจรวมสงบลงเป็นหนึ่งเท่านั้นแหละ ท่านรู้ได้เลยว่ากายกับใจใจกับกายท่านเป็นคนละอ่านกันรูปธรรมและนามธรรม ร่างกายคือเป็นรูปธรรม จิตใจเป็นนามธรรม อยู่อาศัยกันอยู่หลวงพ่อก็เลยมาเปรียบเทียบให้มันตื้นขึ้นให้มองเห็นได้ หลวงพ่อก็ว่านี่นะ ถ้าจะเปรียบเทียบให้ชัดเจนก็คือร่างกายเหมือนกับรถ จิตใจคือนามธรรมเหมือนกับคนขับรถนะลูกหลานนะรถจะไปได้ก็ต้องอาศัยคนขับนะ แต่ว่าคนขับมันมองไม่เห็นเป็นนามธรรมมันอยู่ในตัวของเรานะอยู่ในใจ แต่มันมีนามธรรม มาใช้สมองมาใช้ร่างกายนะนี่แหละอันนี้แหละตัวนั้นละจะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆตัวนั้นละสำคัญในหลักของพุทธศาสนาท่านให้ความสำคัญอย่างมากในตัวนั้นนะ ท่านจึงยกประเด็นขึ้นมายกเป็นพุทธภาษิตขึ้นมาว่า พระพุทธเจ้าท่านไปวิเคราะห์พิสูจน์ดูแล้ว ท่านก็บอกว่าเนี่ย ตัวนี้แหละสำคัญ มโนปุพังคัมมาธัมมามโนเสฏฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ จุดนี้นะ ให้ดูใจนะให้ดูตัวผู้รู้ตัวนี้แหละตัวการสำคัญ ถ้าตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ไม่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม ใจชั่วแค่อย่างเดียวใจไม่เชื่อบาปเชื่อบุญ ใจไม่รู้จักบุญคุณของคน ใจ ของเราหยาบช้าหยาบคายไม่รู้จัก บุญกุศลแล้วไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่แล้ว นี่แหละใจดวงนี้แหละมโนตัวนี้แหละมันจะสั่งให้ร่างกายไปทำความชั่วมากมายหลายๆอย่างทีเดียว เพราะนั้นใจดวงนี้จะต้องได้รับการอบรมจะต้องได้รับการศึกษาที่ดี จากนั้นก็นำมาประพฤติปฏิบัตินั่งภาวนาทำจิตใจให้สงบเมื่อจิตใจสงบเราจะรู้ได้ด้วยตนเองนะที่นี่นะ นี่แหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราท่านแนะนำสั่งสอนอย่างนี้นะคณะทาญาติโยมลูกหลาน เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านอยากจะพิสูจน์ก็ได้ไม่มีอะไรนั่งสมาธิ ทุกวันทุกวันจิตใจรวมสงบแล้วนะ เราจะรู้ได้ด้วยตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในใจของเราทั้งหมดความดีความชั่ว บาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ได้ประโยชน์เราจะมองเห็นได้ ถ้าหากว่าเราใจของเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองนะ วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดกับคณะทาญาติโยมลูกหลานเพราะวันนี้เห็น ลูกหลานมาวันพระเยอะวันนี้หลวงพ่อก็ได้กล่าว แนวธรรมะให้ทำคำสอน ของพระพุทธศาสนาแนวธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้พวกลูกหลานได้ฟังเพื่อเป็นการเรียนรู้เพื่อการศึกษาจากนั้นก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะรู้ แนวทาง เชื่อ สิ่งที่ควรเชื่อนะ เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญคุณโทษมีจริงนรกสวรรค์มีจริงเราจะเชื่อด้วยตนเองนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ อุทิศส่วนกุศล ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยพวกเราได้มาทำบุญกับพระสงฆ์ <coughs> ในวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ปิติโย วิวาชันตุสาปารโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวัน สุขี ที ขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากาเต อาจาราสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทีอุชูภูตันจดัสนัง ติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสัทธานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยนเชตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบามบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลัง สัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต โอ้พี่น้องลูกหลานมากเนอะพวก ในครัวของเราดูให้โทษถึงเนื้ออาหารเนอะพี่น้องลูกหลานอาหารเราก็เยอะอยู่หรอก